มอมอมอ่ะหนูถือสิ เออถืออ่ะยิ้มยิ้มเฉย
วันเกิดใครคะอ่ะยิ้มหวานๆกัน
ยิ้ม
ๆเฮ็ดยังไง
เอ้ สวยจังเลย
ยิ้มยังไง
ใบหม่อนละเนี่ยเอาวางลง
ปิดไฟซิพี่
อ่ะปิดไฟทีพี่แจ๊ด
ปิดไฟให้น้องอ่ะ
อ่า หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าเป่าเลยลูก
ฟังแม่อ่ะ
เป่า เอ้สุขสันต์วันเกิดค่ะ เปิดไฟเลย เอ้
ถือเค้กในตี้
เก่งจังเลย
เดี๋ยวเขาถอดกันอ่ะถอดแห้ง
ถือเค้กมัน
เออโอ้อ่ะมันถือเค้กหน่อย
เขาจะเอาเหล็กกับ
หันหน้ามายิ้มหนึ่งสอ
อย่าลับตาอย่าลับตา
ง
แม่มันยิ้มแบบนี้
อย่าลับตา ยิ้มด้วย
ยิ้มด้วยห้ามหลับตา
สตรอเบอรี่ เจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิงเหมือนกันค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นสตรอเบอรี่ค่ะ
อ้าว
ก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ป้าป้าจะค่ะหิวแล้วค่ะ
โอ้เจ้าหญิงเอลชา
เอาออก
เจ้าหญิงเอลซ่า
อันเป็นกระดาษตัว
ไม่เอาออกไม่ได้มันกินไม่ได้นะเนี่ยอันนี้มันแข็งเปิกเลย
เขาอยากกินอ่ะ อยากกินเอาชา
กิน
มันเป็นน้ำตาล
บอแม่
เออไม่ใช่น้ำตาลนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ
นั่น
เอ้ยตุ๊กตานะคะ
ไปล้างน้ำออกเด้อ
กินได้ปะ
พี่กินได้อย่าง
ให้ก้อยตัดให้ก้อยตัดให้นะก้อยตัด
ชื่อ
อาจารย์มาไหมน่ะอาจารย์ใจกินปะ
เปิ้ลขยับออกมา ขยับออกมา เปิ้ลขยับออกมา
เขาก็อยากเอาชื่อ
ขยับออกมา เปิ้ลเออ นั่งรอ
เขามักเอาชื่อ
เออ นั่งรอ นั่งรอ นั่งรอนะคะ
พี่ก็จะเอาเนาะ
เออ น้องใบหม่อนนะคะใบหม่อนได้อะไร ตุ๊กตา
แล้วก็ชื่อ
วันนี้วันเกิดน้องใบหม่อนนะคะ นี่มีชื่อด้วย น้องใบหมอง อายุสามขวบนะคะ
แตกหมดแล้ว
เออ คนละชิ้นคนละชิ้นนะคะ ไอ้หนูหายนี่ เออ หนูอยากเอาชื่ออ่าหนูอยากเอาชื่อก็เอานะคะ เออ คนละชิ้นคนละชิ้นนะคะ เออ